สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาจ้ะมาแต่งบักถั่วให้เพิ่นงาม แต่งบักถั่วจ้ะบักถั่วเฒ่าแล้วนะจ้ะเฮาก็สิมาแต่งให้เพิ่นแตกใหม่ให้เป็นสาวใหม่นะจ้ะ อันนี้ป้าตัด อันใดที่มันแก่ก็ตัดถิ่มนะจ้ะเพราะคันหน่วยมันก็บ่งามนะจ๊ะเนาะนี่หน่วยมันก็สิบ่สมบูรณ์หน่วยสั้นๆจังซี้ ตูดและตูดลีบๆแม่จ้ะดู <laughs> นี่ หน่วยเพิ่นจะบ่งามตูดเพิ่นสิลีบๆจังซี้นี่สิแก่แล้วจ้ะนี่แต่บ่งามเฮาก็มา ตัดอันใดที่ว่าเพิ่นเหลืองเนาะจ้ะถิ่มไป เดี๋ยวเพิ่นก็แตกมาใหม่ค่ะงามกว่าเก่าอีก แฮ่งตัดแฮ่งงามคันเพิ่นแก่แล้วต้องตัดนะจ้าถ้าบ่ตัดเพิ่นก็สิ เป็นบักถั่ว บ่งามอาจสิตายไปเลยค่ะจ้ะ ต้นนี้บักถั่วใหม่อยู่จ้ะ แต่ก็สิตัดออกนะจ้ะ มีหน่วยอยู่เด้จ้ะได้กินอยู่เด้จ้ะ อันนี้บักถั่วใหม่แต่เพิ่น อันนี้เคี่ยนี่ตะโดนแล้วนะจ้ะ เป็นหน่วย อยู่จ้ะอันใดบ่ดีก็ตัดออกให้เพิ่นแตกใหม่จ้ะ ตัดไปเลยตัดไปเลย ตัดไปเลยจ้ะ เคลียร์ เลิกๆเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งดู <laughs> อยู่ก้นพุ่นเด้หั่นเพิ่นโผล่ขึ้นมาเนาะเพิ่นก็ได้กินอยู่จ้ะดินบ่ค่อยมีเนาะ บ่ได้ซื้อดินใส่ได้จะเอาดินแถวๆนี้แหละ มีอันใดก็ ใส่ไปจ้ะเศษไม้เศษดิน <laughs> เอา ถ่ายอีหยังเนาะหักลอกงอกอยู่ข้อโทรศัพท์ก็ได้เอา จ้ะตัดเพิ่นออก ตัดถิ่มอยู่จ้ะให้เพิ่น จะได้เลี้ยงตัวอื่นได้เนาะสมบูรณ์กว่าเก่าแล้วบัดนี้ มีหน่วยอยู่เด้จ้ะ มีหน่วยอยู่หน่วยแปลว่าลูก สามอันนั้นตัดแล้วจ้ะ <laughs> แต่งบักถั่วกันจ้าทุกคน อันนี้ก็ขึ้นใหม่จ้ะบ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้เป็นหน่วยแต่เริ่มสิมีหนอนละใบเพิ่นหนอนชอนใบหนอนชอนใบ เราจะไม่ใช้ยาทั้งสิ้นนะจ้าจะไม่ฉีดยาจะไม่ฆ่าแมลง นี่จะเก็บผักเก็บบักถั่วได้ <laughs> ไปกินกับขนมเส้น ผักอ่อนๆจ้ะพี่น้องอ่อนๆบักถั่วก็พอได้กิน แต่ว่าสลัดส้มหมดแล้วจ้ะพี่น้องโดนพายุ ถล่มระเนระนาด <laughs> อันนี้ก็ถั่วต้นใหม่นะจ๊ะอันนี้ต้นใหม่กำลังโต บรรยากาศจ้ะพี่น้อง มาแต่งบักถั่วซื่อๆ นี่จ้ะ คันเฮาบ่แต่งเพิ่นก็สิได้แบบนี้อะจ้ะนี่ หน่วยบ่งาม เพิ่นเก่าแล้วเนาะ เฮาก็ตัดถิ่มไป ให้เพิ่นแตกใหม่ แตกใหม่มาเพิ่นก็สิหน่วยงามเด้จ้ะพี่น้อง ตัดไปโลด ตัดถิ่มไปเลย อยู่เลิกเถิด <laughs> อยู่เลิกจ้ะ นี่ก็ตัดถิ่มไปจ้ะ ใบแก่ก็ตัดได้จ้ะพี่น้อง ใบพอดีเนาะ เป็นสนิมเนาะ ใบเพิ่นเป็นสนิมก็ตัดถิ่มไป เดี๋ยวเพิ่นก็แตกใหม่ บักถั่วค่อนข้างสิทนอยู่จ้ะ บักถั่วพันธุ์นี้ ทนแดด ทนลม ยิ่งอากาศเย็นๆ ยิ่งชอบ แต่ถ้าร้อนๆ นะ โหย กลางวันมาเหี่ยวหมดเลย ต้องรดน้ำจ้า เนี่ยจ้ะ คันเพิ่นว่ามันก็สิเป็นลูกแบบนี้ เห็นว่าจ้ะ ลูกบ่สมบูรณ์ ตัดถิ่มไปเลย เดี๋ยวเก็บหน่วยนี้ไปกิน โอ้ย ตัดทิ้งเลย เดี๋ยวเก็บลูกไปกิน นี่จ้ะ ได้กินเด้อ ได้กินอยู่ เบิ่งปังเพิ่นเป็นหน่วยดีดีเด้พี่น้อง เป็นหน่วยได้กินดีอยู่เด้ แต่ว่าสิตัดแล้วจะให้เพิ่นแตกใหม่ เก็บหน่วยเพิ่นก่อน โอ้ย กรรไกรโค้ง เก็บหน่วยเพิ่นก่อนเนาะ เก็บบักถั่วจ้าทุกคน นี่เห็นบ่ หน่วยบ่งามเลยจ้ะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ก็สิตัดเนาะ ตัดเพิ่นให้เพิ่นแตกใหม่งามใหม่ แบบนี้ ตัดทิ้งไปเลย อันนี้ก็เอาไปทำปุ๋ยได้ อุ้ย มีหน่วยหน่อยอยู่เด้อจ้ะ หน่วยนี่หน่อยเพิ่น อันนี้บ่แม่น <laughs> ตาบ่ดี อันนี้หน่วยหน่อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง ป้าตัดออก บ่เป็นหยังเนาะ ตัดออกไปเถอะ เพิ่นสิได้แตกใหม่ เดี๋ยวแตกใหม่ก็สิหน่วยงามจ้ะพี่น้อง แตกใหม่ก็จะหน่วยสวย เบิ่งหน่วยเพิ่นสั้นๆ เดี๋ยวสิตัดทุกอันเลยจ้า <laughs> สิพาไปเบิ่งสลัดล้มระเนระนาดเลยจ้าทุกคน ตัวนี้ก็แก่จ้ะตัวนี้บักถั่วค่อนข้างแก่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็สิตัดเพิ่นถิ่มนะจ๊ะเพิ่นเป็นหน่วยมากก็สิซ้ำเนี่ยจ้ะ แค่นี้ค่ะเราบ่ตัดเนาะ ก็มาตัดออก เก็บหน่วยไว้กิน <laughs> เนี่ยหน่วยบ่สมบูรณ์จ้ะพี่น้องดู ก็สิตัดถิ่ม ตัดให้เพิ่นแตกใหม่ งามๆกว่าเก่าแต่ จังเสียกันแต่เพิ่นบ่เป็นหน่วยละจ้ะตัดไปเลย แต่งสาวแต่งสาว แต่งให้เพิ่นเป็นสาวใหม่ <laughs> จังสีเพิ่นสิเป็นดอกอยู่เด้จ้ะนี่เพิ่นสิเป็นดอกอยู่ อันใดเริ่มสีน้ำเหลืองๆอะค่ะก็สิตัดถิ่ม จังซี้ อันใดเริ่มเหลืองๆก็ตัดถิ่มนะจ๊ะอุ๊ย อุ๊ยนึกว่าอิหยังกัดตกใจหมด นี่มันทิ่มขาว ตัดไปเลยตัดไปเลยตัดไปเลยนี่ ตัดสนุกเลยจ้ะ ตัดสนุกเลย เห็นไหมจ๊ะ เป็นลูกได้ก็จะไม่สวย เนี่ย <laughs> ลูกบ่งามเลยจ้ะเนี่ย ก็ตัดถิ่มไปเถอะมันแก่แล้วเป็นโดนแล้ว ได้กินหลายลูกเลยจ้ะแต่ละพวงละพวง ก็ตัดออกเลย ตัดออกเลยให้แตกใหม่ มันสิแตกใหม่อยู่ได้จ้ะสังเสีย เอาไว้จักก่อนเนาะหาแท้ ได้กินย้อนอีก ทำสวนเด้อจ้ะทุกคน รับรองได้กินผักปลอดสารพิษทั้งปีเลยจ้า ผัก กินผักปลอดสารพิษชีวิตจะปลอดภัย ตัดทิ้งเลย อันนี้คนกับบ่งามแล้วจ้ะ ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ เก็บลูกไว้จักหน่อย <laughs> เสียดาย เสียดายเสียดายโอ้ย ลูกน้อยๆเพิ่นนี่ ตัดหมดเลยจ้ะบัดนี้ <laughs> ตัดเพลินเลย โอ้ยโอ้ย นี่ต้นหนึ่งค่ะต้นนี้เฒ่ากว่าหมู่จ้ะอันนี้ปลูกก่อนหมู่ แต่เพิ่นก็ยัง รอดมาได้อยู่นะจ๊ะเพราะว่าทนได้ค่ะอายุทนได้บักถั่วนี่ นี่ก็บักถั่วบักถั่ว แต่ว่าบ่ค่อยงามแล้วหน่วยบ่งาม เอ้ย หน่วยไม่งามแล้วก็มาแต่งใหม่จะได้แตกมางามๆเนี่ยเพิ่นเป็นหน่วยมาเพิ่นก็เป็นจังซี่ ตัดซะเลย <laughs> อันนี้เอาไว้ปลูกได้อยู่ เก็บไว้ปลูก ปลูกไปเรื่อยจะเต็มแล้วจ้ะเต็มทุกบล็อกละ แต่ว่าเขายังไม่ขึ้น ดูสิ ตัดเลยตัดเลยเป็นดอกอยู่นะ เราจะได้ แตกใหม่งามๆดอกก็ไม่เอาแล้ว เอาไปเฮ็ดปุ๋ยดีๆเด้จ้ะบักถั่วนี่ เดี๋ยวป้าจะเอาไปใส่ปุ๋ยไว้ ทำปุ๋ยทำปุ๋ย ปุ๋ยก็บ่ต้องซื้อนะจ๊ะ เนี่ยหน่วยบักถั่วแม่จ้ะคันเฮาบ่ตัดเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละ หน่วยงิกๆงอๆ <laughs> พิการ ตัดเพิ่นให้เพิ่นแตกใหม่นี่ให้ช่อไม้เพิ่นขึ้น นี่ช่อไม้เพิ่นนี่จ้ะช่อไม้เพิ่นให้เพิ่นใหญ่ ตัดช่อเก่าเพิ่นถิ่มไป ป้าเฮ็ดคลิปเล่น <laughs> เล่นเล่นเพิ่นๆยาวแล้วจ้ะทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณ ทุกการรับชมนะจ๊ะ ตัดไปตัดไปตัดไปตัดมันเลยไม่ว่ามีดอกไม่ดอก <laughs> ตัดหมดเลย เดี๋ยวเพิ่นก็แตกใหม่จ้ะ คุณ ต้นนี้ก็ ไม่งามแล้วหมดลูก ดอกก็ไม่มีตัดซะเลยกำลัง แต่จะแตกอยู่นะจ๊ะเนี่ย เขาจะแตกอยู่ไม่ใช่ไม่แตก เนี่ยพอเขาเป็นลูกมาเขาจะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ลูกเล็กมาก กระป๊อกกระแป๊ก แล้วก็มาตัดซะ นี่เขาจะแตก ช่อใหม่ขึ้นมาอยู่แต่เรา ไม่ได้ดูแลเนาะ ก็ตัดทิ้งไปเลย นี่ก็เอาไว้ทำพันธุ์ก็ตัดเข้าไปเลย ตัดไปเลยตัดไปเลย เดี๋ยวเก็บลูกแห้งไว้ทำพันธุ์ พี่น้อง <laughs> โกนเลยแบบนี้ ก็ตัดเลยเนาะ ให้แตกไหม ดูซิว่าจะแตกได้เยอะไหม คอยดูเด้อว่าเพิ่นแตกมาเพิ่นสิเป็นยังไง ตัดขนาดนี้ จะได้ไม่ปลูกบ่อย แตกมาแล้วจะเป็นจังได จ้าตัดเรียบร้อยละ ทุกต้นทุกต้น แนวเก็บได้จ้ะพี่น้องจากสวน สวนกลางถนน บรรยากาศ ถั่วเต็มทุกบล็อกเลยได้จ้ะเบิ่งดู บ่ทันโผล่ขึ้นมาก็มีแต่ว่ามีถั่วทุกบล็อกแล้วจ้ะ เอาบล็อกมาให้ปลูกบักถั่วดีดี <laughs> ตัดบ่เหลือใบเลยจ้าดูสิ <laughs> คอยดูว่าจะแตกไหม นี่ก็บักถั่วปลูกไว้จ้ะจะให้เลื่อยกำลังขึ้นพี่น้องเบิ่งดู กำลังเท้า งามงาม คุณกระถางหนึ่งกระถางนั้นปลูกที่หลัง จะให้ขึ้นตามตำลึงเนี่ยจ้ะตามตำลึง เบิ่งดูจ้ะ อันนี้บ่ทันได้ใหญ่ อันนี้บ่ทันได้ใหญ่แต่ก็ น่าจะรอดอยู่ เป็นโรคแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นโรคละ เก็บถิ่มซะ สิวสิทุกคนมุมนี้พี่น้อง <laughs> ละเน่ละนาดแล้วจ้าผักป่าตั้งแต่มือพายุเข้าป่ายังไม่มีเวลามาเอาผลขึ้นเลยจ้ะนี่ดูสิ นี่ ล่มไปคนละทิศละทางจ้ะ ตั้งแต่มือพายุเข้าโพทะไลถล่มพุ่นละ <laughs> สนามกอล์ฟถล่ม เห็นบ่จ้ะผักป่าก็ล่มไปคนละทิศละทางจ้ะพี่น้องแต่ว่าแก่แล้วเนาะ ผักแก่แล้ว เก็บดอกไปกินกับขนมเส้น ผักอันนี้ยังโอเคอยู่จ้ะ ผักต้นต่ำๆยังโอเคอยู่ แต่ว่าสลัดจะออกขมแล้วจ้ะ เพิ่นแก่เนาะ เบิ่งดู เพิ่นล้มดู เพิ่นได้เอาขึ้น เริ่มแก่ เริ่มแก่ เริ่มไม่ได้กินแล้ว โอ้ เดี๋ยวเก็บชะอมไปกินนำจ้ะทุกคน ชะอมสูงสูง ตัดลงดูจ้ะ
ไว้ดอก แต่ว่าหันลูกค้าถืกหนูก็คืนเงินแล้วก็โอนเงินไปเขา
เหรอ
มัน
เหลือบ่กี่ใบ
มันอยู่กับคนดอก
มาจ้า มาจ้า รวยๆ นำกัน อันใดหวา
เลือกเอาโลด แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงเนาะ เอาใบเดียวพอ นี่ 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 เอาใบนี้ ใบนี้
นี่ 3
เออ
3
เจ้าได้แล้วบ่
ซื้อ
เอา มีตังค์บ่ล่ะ เอา มีอยู่
เมื่อเลขเขาบ่รับเต็มอยู่
เออ อัดคลิปไว้นะ
อันนี้มันนี่อย่าง 12 เลขชุดคือบ่
บ่
อันนี้จักใบ
แค่นี้ ซื้อไว้แล้วสองใบ แต่ว่าซื้อแค่นี้พอแล้ว ซื้อหลายเกินไป
เลขสิออกสูงเพราะว่ามื้อนี้มัน
แม่นบ่
วันแข็ง
ก็มีเก้ามี
โอ้ย ข่อยคือเอาต่ำแท้
เอาโลด ห้ามออกรางวัล
อาจ้ารางวัลที่หนึ่ง
92 เลยเดี๋ยวน้องเอา 92
เออ เอาเลย 92
งามเด้อ เลข มีแต่เลขงามๆ หมู่ว่าคือมีแต่เลขงามๆ แท้
เออ
ของหมู่เหลือติดศูนย์นั่นศูนย์นี่ ของหนูถ้าคนเขาเล่นแต่ศูนย์ก็ดอกไปจอดเล่นนำหมู่เมื่อคืนนี่ เขามาหาแต่ศูนย์นั่นศูนย์นี่ บ่มีดอก แต่เขาบ่ได้ขายดอก ก็มีแต่ศูนย์นั่นแหละ
นี่บ่มีศูนย์ <laughs> เลขงามๆ นั่นน่ะ
ได้สามใบ
มีรางวัลที่หนึ่งในนี่บ่เนี่ย
11 ใบ
บ่ถูกบ่
ไอ้ให้อันเจ๊ยุพินนี่นี่
ไปจ้า ได้ผัก ได้ผักกะมังหนึ่งแล้วก็ได้ลอตเตอรี่คู่หนึ่งจ้า ไปเข้าบ้านบัดนี้จ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้า ขอบคุณหลายๆ